สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ อัปเดตงานเพลงของน้องต้นข้าวล่าสุดนะคะ ในวันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2518 น้องต้นข้าวนะคะ ได้อัปเดตการทำงานในวันนี้นะคะ โดยมีใจความดังนี้ว่า 13 พฤศจิกายน 2518 ในนามของนักเรียนโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ วันนี้หนูได้บันทึกเสียง บทเพลงถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ประพันธ์โดยท่านวีระ แข็งกสิการ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และก็ยังไม่มีการอัปเดตว่าจะออนแอร์วันไหนนะคะ รอติดตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม และพอน้องต้นข้าวได้โพสต์อัปเดตการทำงานในวันนี้ ก็ได้มี FC พ่อๆแม่ๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นท่านนี้นะคะ ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ มองเห็นความสามารถของหนูแล้ว ยินดีด้วยนะลูก คนดีทำอะไรก็เป็นเรื่องดีตลอด การได้รับโอกาสแบบนี้ ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่สุดแล้ว และก็คอมเมนต์นี้นะคะ เก่งมากค่ะลูกสาว ผู้หลักผู้ใหญ่รอบกาย มีแต่สนับสนุนหนู ขอให้ใช้ความดีนำทางนะคะ แล้วเราจะชนะทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ ดีใจด้วยนะคะ หนูเป็นคนดี คิดดี พูดดี ทำดี จึงมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต รอฟังนะคะ สุดยอดเจ้าหนูน้อยมหัศจรรย์ของครูสลา และก็ของพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน คิดดี ทำดี พูดดี ก็จะได้รับเกียรติให้ทำสิ่งดีๆ แบบนี้แหละครับ และเราทุกคนรวมถึงแอดด้วย ก็รอฟังเพลงที่น้องต้นข้าวร้องนะคะ และก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวเสมอนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ